ปิดคลิปดิน้องเปิดคลิปดิน้อง
อะไร ไม่ได้เปิดคลิป
สัตว์เปิดคลิปดิ โอเคครับแค่นี้ครับไปละ
ทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สวัสดีครับ Roblox วันนี้มาอยู่ในเกม Spy มาอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า APJTV นะครับโค้ด
เอ้ย ไม่ ยืนตั้งนานไม่เปิดพอวิ่งเข้าแม่งเปิดคลิปสัตว์ ไปเลยละกัน
ไปเลยไปเลยพี่น้อง
เราเคยเล่นกันแล้วนะ ถึงเล่นสองตายก็เถอะ แล้วก็ ไม่ถึงสองทีก็ตาย
ไปเลยไปเลยไปเลย ดูนำเองดูนำเองตามมานะตามมา
ไปไปมึงไม่ค้นของก่อนเหรอเผื่อที่ตอกเขาค้นของกันน้องเผื่อได้เจอ
ของอะไรไม่มี
ม
ไอ้ไหีมไม่มีมาดูเนี่ยไม่มี
นี่ไงซองจดหมาย
มาดูนี่เนี่ยมันไม่มีเพื่อนเนี่ยเห็นไหมว่างเปล่า
โอเคไม่ต้องค้นละไปละไม่ไม่ต้อง
Let's go
เพื่อความปลอดภัยต้องเดินก้มหน้า
ไม่ไม่ไม่ก้มแล้วนั่นแหละ มึงมานี่โอ้โหเห็นไหมมึงเดินก้มหน้าไงมึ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 งเลยไม่ไม่เห็นข้างหน้า เถอะ
แอบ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 
ซ้ายมันซ้าย ซ้ายได้ขวาดีมึงรู้ป่ะ กิสั้นอ้าว
ทีม มึงเปิดดิ
เฮ้ย
อะไรเกิดอะไรขึ้น
ตกใจฟ้าผ่า
เกิดอะไรขึ้นวะ
ตกใจ
เหมือนเรา
ไม่มีอะไรน้องไม่ใช่ฟ้าผ่า
เหมือนเราเดินมาทางเดิมเลย
เออว่ะเฮ้ย หากุญแจท่าน
คุณใจอยู่ไหนเปิดตัวนี้ไป
อันนี้มัน ห้องนี้ห้องนี้แน่นอน นี่ไงกุญแจ
วางไว้อย่างนี้เออสไตล์
เก็บละ
Roblox
นะ Roblox นี่น้องเกมสี่เหลี่ยมมันน้อง
เหมือนกุญแจรถเลยวะ
เปิดเลยนะ
อะไรเกิดอะไรขึ้น
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไอ้สัส
เฮ้ยมามา
เอ้า ไอ้เหี้ย
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
แล้วกูเดินออกมาตายไอ้ที่
เข้ามาเร็วน้อง
รีบว่ะ
Let's go
พอมึง เราตายแบบนี้สองสามรอบแล้วเป็น
ไปเล่นกันไปเล่นกันโอ้
ไปกุญแจดิทีม
ได้น้อง
เดี๋ยวพี่รอน้องเองน้องเปิดประตูดิน้อง
ง่ายมากเลย
ง่ายทีละยังไม่เคยผ่านเลย
ไม่ไม่การเอากุญแจนะไม่ใช่การผ่านนะเนาะ
เปิดดิ อืมมันจะมาห้องแรกหรือเปล่าวะ
เวลา เดินไปหลังดิมันช้ากว่าเดินเออเดินข้างหลังนะเพื่อน ของรู้ใหม่
เอ้า
อะไรน้องเฮ้ยมึงตากล้องอ่ะนำหน้าดิตากล้อง
กล้องหน้ามึงอะ
โห
ไอ้เหี้ยกูต้องเจอแน่นอน
เออเราไม่ได้อะไรนะ Let's go let's go
ตอนนี้เฮ้ยทีมแอบเร็ว
go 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 อะไรนะ
แอบเร็วเพื่อนแอบเร็ว
ไม่มี มันฟ้าผ่า
ไม่มีเออโอเค
ไม่มีถ้ามีมันจะมีเสียงน้องโอ้โหน้องน้องฟังเสียงจริงปะเนี่ยน้องเปิดเสียงจริงปะเนี่ยน้องมึง
<laughs> กูไม่ได้เปิด เดี๋ยวเสียงกูจะเบา
เอ้าโอ้โห
และเสียงเพลงมันจะดัง ว่าห้องนี้มีอยู่เพื่อน ตายแล้วมึงทีม เอาทีมหาย
มึงมานี่
เข้ารอ
ไม่มีแล้วนั่นเลยไม่มีแล้วนั่นเลย
อมอง อมองอัดอมองอุส
โอ้ ไม่ใช่แล้ว เฮ้ยอ๋อไม่มีอะไร
ใช่ปะ
ห้องสิบแล้วน้องห้องสิบแล้วน้อง
ว่าห้องนี้มี
ไม่มีไม่มีแล้วนั่นแหละนั่นแหละ
การตีจากผู้ผู้เล่นใหม่ แล้วมึงจะเดินอ้อมเพื่อ ไอ้สัตว์
มันต้องหาที่เปิดเพื่อนมันต้องหาที่เปิด
ใช่ไงแล้วมึงจะ
นั่นไงมาเนี่ยมาเนี่ยเจอละเจอละนี่ไงเพื่อนมึงก็เปิดดิ
ไปเลยไปเลยไปเลย
Let's go let's go เฮ้ย ตกใจหมด
จำสแกนอะไรกัน
จำสแกนตู้ล้มเหรอ
จำสแกนตู้ล้มไหมน้อง เอ้ยเร็ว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  ล้มตู้ตู้ล้ม
ห้องเดิมมะเนี่ย
ฮะ กูว่าห้องนี้เหรอเพื่อน
เดี๋ยวไป
ไอ้สัส ตากล้องวูบ
ไอ้กูไม่ตายดูกู
ไอ้ ตากล้องก็จับตาดูน้องเองน้อง
เหงามันเหงาจะมัดเลยเล่นคนเดียว
<laughs> จับตาน้องน้องต้องแบกละเพื่อเงินกู
โอ้ย ห้องยาวจัง
Roblox มีสามสิบ Roblox เพื่อไปซื้อ อะไรวะไฟสายเพื่อนมึงต้องผ่านให้ได้ ก็มึงตายตอนนี้แหละ
กลัวคนเล่นคนเดียวห้องยี่สิบ เฮ้ย
ถ้ามึงไปตอนเขาวิ่งเร็วๆได้กูภูมิใจตัวมึงทีม กูจะภูมิใจตัวมึง
เพื่อนช่วยกูช่วยกูเฮ้ย ว่าห้องนี้มีแมงมุมมีแมงมุมเพื่อน
แมงมุมคืออะไร
สองร้อยห้าสิบองศาเฮ้ย
อะไรไม่มี
เจอมึงแล้วเจอมึงแล้ว
ไม่มีอะไรนะกูของกูกล้องกูไม่มี
เพื่อนมืดมืดตึ๊บเลยมองแล้วไม่เห็นมองเห็นปะ
เห็นดิมึงเดินตรงไปดิ ไม่มีอะไรเลย ถ้ามองไม่เห็น
อันไง
เห็นชัดเจนนะเนี่ย
เฮ้ยขี้โกงขี้โกง
เห็นชัดเจนเลย
มัน เฮ้ย
ไปไปไป
เฮ้ย เพื่อนกลัวกลัวกูเฮ้ยมาแล้วกูตาย เอากูตาย กูตาย
ไม่บอกกูอะตอนมันมา กูไม่ได้เปิดเสียงไง
ขี้โม้ ขี้โม้ขี้โม้
นี่ กูแบกด้วยการเปิดประตูด้วยน้อง กดแชร์ กุ้งแช่
ฮะ ตุงแช่
กุ้งแช่ เฮ้ย ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร มึงก็เดินดิ
ไอ้มังนำตากล้องนำน้องเดินตาม
เยอะ เห็นกล้องช่องดังๆเขาก็ไม่ให้ตากล้องนำนะ เห็นแต่ตากล้องแอบ
อย่าไปกับคอนเทนต์เขาดิเพื่อน
ตากล้องแอบ
อ่า
เข้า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 ขวาดีกว่าไหม ว่าซ้ายไม่ดีป่ะอ้าว แอบใต้เตียง
มันต้องถึงกุญแจนอนเอาอยู่บนโซฟานี่หว่า
แอบใต้เตียง คุณยายแกนี่
เฮ้ย มันนี่เนี่ย
ไม่ใช่ละ แถวนี้แน่นอน
ก็มันมาว่ะ แย่ละ
ใครมา ใครมา
เอามึงหายไปไหนมึงหายไปไหนเละ
กูตายแล้วเพื่อน
ตายก็เชี่ยนี้ โอ้ไปไปไปไม่รอกูไปไม่รอกูไปไม่รอกู
กูตายแล้ว อันนี้อันนี้แค่วิญญาณ
ไปไม่รอ
เฮ้ย นี่มันถังเบียร์ One Piece One Piece
แสดงว่าลูฟี่ต้องอยู่ในนี้สินะแม่ ลูฟี่ต้องอยู่ในกล่องกล่องนี้สินะ
ให้ลูฟี่ช่วยอ่ะ ขึ้นไปดิ ขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไป
ไม่
นี่ไงประตูเปิดละ จึ๊บ อ่า ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ไปขวา ขวาปิด
มาแล้วเหรอ เพื่อนรีบมาเร็วรีบเข้าตู้เร็วกูรู้สึกเหมือนมันจะมาแล้วเพื่อนน้องตู้อยู่ไหนไม่มีตู้ไม่มีตู้เย่ละเย่ละเพื่อนเย่ละเย่ละเอ้า เย่ละเพื่อนไม่ไม่มีตู้สักตู้เลยเพื่อน
ไม่มีตู้
เย่แล้วอุ้ยเข้าเร็วเพื่อนเข้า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 
กูแอบแล้ว
เอ้ยพวกนี้น้อง
ไม่เห็นมีอะไรเลย
อุ้ย
เฮ้ย
ขอบคุณกูขอบคุณกู
กูรู้ไง
ขอบคุณกูขอบคุณกู
ไม่ไม่ไม่กูรู้เพราะไฟกระพริบไงน้อง นี่คือหลักฐาน
เปิด เอา
กลัวเราหน้าตายคู่ป่ะ
กุญแจเพื่อนมานี่มานี่เออ นี่ไงกุญแจบนโซฟาเลย
ไอ้สัสไม่คิดจะซ่อนเลยวะ
มันไม่ซ่อนอะไรทั้งนั้นแหละมันเพิ่งผ่านเราไปเมื่อกี้มันน่าจะไม่มาเร็วขนาดนั้นมั้ง
มึงรู้ได้ไง เคยเล่น
ไม่รู้
อุ้ย
เฮ้ยเพื่อน เพื่อนมึงมึงมองหาแมงมุมเพื่อนมึงหันมันมึงมึงหันหัวสามสามโลงเสียงองศาเลย ไปถึงที่ต่อนะ ไม่เห็นมีเลย
เออ ไอ้เหี้ยโดนกัดเพื่อน
ของกูไม่เห็นมีเลยเพื่อน
โดนกัด ไอ้เหี้ยเต็มเลย
มึงอยู่ไหนมึงตาย
เออโดนกัดสองรอบเพื่อน
มานี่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 
กูจะตายแล้วกูจะตายแล้วกูจะตายแล้ว
มานี่เพื่อน มานี่เพื่อน มึงหันหามาไม่ไม่หันมึงหันสามร้อยสิบองศาเลย
ไม่ไม่กูจะตายแล้ว
โอ้ เฮ้ย
แอบแม่งเลยไอ้สัส
นี่แหละมึงแย่งกูแย่งกู ทำไมมีตู้อ่ะเพื่อนเอามาเพื่อนเอามาเร็ว ก่อนมันจะมา
กูหายใจไม่ออกเพื่อนเพื่อนกูหายใจไม่ออก
มึงตายดิ นี่มัน นี่มันนี่ไง
วาง
มึงเกือบตายแล้วไอ้สัส
มึงเห็นเลือดกูปะ
ไม่เห็น
แล้วมึงรู้ได้ไงว่าเกือบตาย เฮ้ยกูได้ไฟแช็กเพื่อน ไฟแช็ก
เอ้า อยู่ในตู้นานเฮ้ย ถ้าอยู่ในตู้นานมันก็อาจจะตายเนาะ
ทีมอยู่ไหนนะอุ้ย วันนี้ก็ขอจบไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ใครชอบฝากกดไลค์หรือกด subscribe ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ